ผมว่าเราทุกคนรู้นะครับ ว่าตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทำอะไรให้กับคนไทยไปมากมาย แต่พอได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็ยิ่งทึ่งครับ เพราะพระราชกรณียกิจของพระองค์มีมากมายกว่าที่ผมเคยรู้ ที่สำคัญสิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ มีคนไทยนำมาพัฒนา ต่อยอดเกิดเป็นผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ให้แก่ชุมชนของตัวเองด้วย
เอาพนมลงเรือได้เลยได้เวลาแล้ว
ได้ครับลุงชวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือลุงชวน ผู้นำชุมชนของลัดมะยมครับ ลุงกำลังจะพาผมไปดูสิ่งที่ผมตามหา เพราะได้ยินมาว่าชุมชนแห่งนี้ได้นำแนวคิดของพระองค์ท่าน อย่างกังหันชัยพัฒนามาพัฒนาคลองแห่งนี้ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งครับ
ลุงชวนครับทำไมชาวบ้านแห่งนี้ครับถึงได้นำสิ่งประดิษฐ์ของท่าน มาพัฒนาแล้วก็สานต่อด้วยครับ
เพราะเราคิดว่า สิ่งประดิษฐ์ของพระองค์ท่านคือกังหันชัยพัฒนาเนี่ยจะช่วยให้บำบัดน้ำในคลองเราได้เพราะเป็นการเติมออกซิเจนในน้ำให้คลองนะครับเราเลยเอามาดัดแปลงแล้วก็ปรับปรุงใช้งานในชุมชนของเรานะครับคือหลักการคิดของพระองค์ท่านเนี่ยช่วยให้น้ำในคลองดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับปลาที่ไม่เคยมีก็มี
ก่อนนี้น้ำมันจะเน่าจะเสียน้ำก็ใสขึ้นชาวบ้านก็ใช้ได้แล้วเอามาลดต้นไม้ก็ต้นไม้ก็จะงอกงามดีกว่าเดิมฮะ
จากน้ำที่เคยเน่าดำทำอะไรไม่ได้เลย หลังจากที่นำกังหันแนวคิดของในหลวงท่านมาใช้แล้ว น้ำที่นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะไม่เน่าไม่เสีย
จุดหมายปลายทางของผมในวันนี้ไม่ใช่แค่มาดูกังหันเท่านั้นหรอกครับ เพราะวันนี้เนี่ยลุงชวนแกบอกว่ามีนัดกับช่างใหญ่ของชุมชน เพื่อซ่อมกังหันที่เพิ่งเสียไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ช่างช่างช่างของชุมชนที่กำลังซ่อมเครื่องอยู่ครับ
โอ้สวัสดีครับ
กังหันที่นี่ถูกออกแบบและสร้างโดยคนในชุมชน เขาใช้ใบพัดจากนากุ้ง ใช้โซ่จักรยานมาใช้แทนวัสดุที่หายาก แต่ทั้งหมดนี้ยังคงยึดหลักการการเพิ่มออกซิเจนในน้ำตามแนวคิดของพระองค์ท่านทั้งหมด
ได้ครับฝั่งนี้โอเคครับ ปล่อยเลยนะ
ชุมชนคลองลัดมะยมเนี่ยเป็นชุมชนที่ทำเรื่องน้ำเสียเราก็ดำเนินงานโดยเข้าไปเสริมเขาสิ่งที่เราสนับสนุนก็คือเรือเครื่องเติมอากาศน้ำนี่เป็นความรับผิดชอบของสังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงคิดทรงแสดงให้เห็นว่าถ้าสังคมเนี่ยมีวิถีคิดที่ถูกต้องสังคมกับประเทศชาติจะเข้มแข็งในที่สุดครับ
นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมออกตามหา จะดีแค่ไหน ถ้าเรารู้จักนำแนวคิดดีๆของพ่อมาพัฒนาและสานต่อ ตลอดเวลาที่พวกเราได้เดินทาง เราก็ได้อะไรดีๆ มากกว่าภาพที่ต้องการ
เราได้เข้าใจสิ่งที่ท่านพยายามทำ
ท่านทรงงานเรื่องน้ำเนี่ยตลอด เจ็ดสิบ ปีที่คลองลาด แม้แต่ตอนที่พระองค์ทรงประชวรอยู่ที่ศิริราช ถ้าท่านรักคนไทยขนาดนั้น แล้วทำไมคนไทยจะไม่รักท่าน
สืบสานความหวังของพ่อต่อไป ในบ้านหลังนี้
โปรเจกต์ของเราก็เสร็จสิ้นกันแล้วนะคะ เรามาชมภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกกันเลย